มาครับซิ่งกันต่อครับ เราเป็นพวกซุกซนนั่นเองนะ เอาทีนี้นะฮะ ผมมั่นใจใน McLaren F1 นะฮะ แรงแน่นอน เสียวตำรวจที่ตามมามากๆ แล้วก็เสียวรถชาวบ้านที่พร้อมที่จะมาสปอนหน้าเราอยู่ตลอดเวลา go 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 รถบล็อกนะ
I'm putting together units ahead of your position. Maintain current route. All units, roadblock off.
นั่นไงฮะ ส่งท้ายเลย ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆไปกัน เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย
EMP activated, acquiring target lock.
เฮ้ย หลบ หลบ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 
Suspect has missed the spike strip. Suspect has missed the spike strip. Better luck next time. Over.
ว่าไงลูกพี่
Monitoring spike strip release in your area. Proceed with caution.
สวย ข้างหน้าเขานำเราไป2คันนะฮะ เฮ้ย รถชาวบ้าน รถชาวบ้าน
Spike strip deployed. We are showing spike strip deployed at your location.
ไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบ 16 โล เฮ้ย 18 18 ไกลอยู่ ไกลอยู่ ผมว่าผมเอาไหวนะ
Spike strip deployed.
โอเค โล่งๆ อย่างนี้ไปได้ครับ Let's go วิ่งชมป่าชมเขาไปนะฮะ ไปเลย สวย หัดให้วิ่งไวๆครับ ไอ้ตำรวจ ตำรวจ หนีทักทาย สวัสดีครับ สวัสดีครับจ่า มีอะไรให้ผมช่วยเปล่า ไอ้รถบล็อก รถบล็อก รถบล็อก โอ้โห กะว่าจะเข้าสวยๆแล้วนะ เฮ้ย อย่า เดี๋ยวโดนจับ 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 นั่นไง โอ้โห อะไรครับเนี่ย มาถึงผมก็โดนจับแล้วอะ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ